ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องแตงโมเช่นเดิมนะครับ วันนี้น้องว่าจะพาน้องไปกินกอไผ่นะครับ แต่ในที่สุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับพี่ๆนะนะทุกๆท่านนะครับ น้องไม่ไปนะครับเพราะว่าน้องห่วงหญ้านะครับ น้องจะกินหญ้าเครือแล้วก็หญ้าใบข้าวนะครับในขณะนี้นะครับ น้องไม่ยอมไปเลยนะครับพาไปขนาดไหนก็ไม่ไปนะครับ ครับ ยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าน้องจะไปไหนอีกนะครับ ครับสวัสดีคุณแม่นางฟ้าคุณพ่อเทวดาทุกๆท่านนะครับพี่ๆนะนะ แล้วก็ผู้รับชมทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ ช่องน้องแตงโมนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานว่าจะพาน้องไปกินกอไผ่นะครับแต่น้องไม่ไปนะครับ แต่ไม่รู้น้องจะไปไหนครับในวันนี้นะครับ น้องก็เดินทางไกลแล้วนะครับประมาณก็ห้าร้อยเมตรนะครับแต่น้องก็เดินกลับคืนนะครับว่าสงสัยน้องจะ ไม่หิวนะครับกอไผ่นะครับน้องจะหิวหญ้ามากกว่านะครับ ยังไงก็ ดูนะครับดูนะครับว่าน้องจะไปไหนนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้น้องเป็นอิสระนะครับเดินเลาะเที่ยว เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้องจะไปไหนเนาะวันนี้ นี่ครับ ที่เก่าคือเก่าแล้วนะครับ เลาะมาก็ ต้นขนุนคือเก่าแต่ไม่ให้เข้านะครับจะให้น้องได้กินหญ้าได้อิ่มๆนะครับแล้วก็เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน้องจะอยู่ต้นขนุนนี่น้องจะไปไม่ไปไหนเลยนะครับคุณพ่อควานแม่ควานต้องเรียกนะครับมาแล้วมามา มา จะไม่ไปเลยนะครับ จะติดต้นขนุนมากที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนน้องก็ได้กินต้นขนุนนี่ก็ ผลไม้ของน้องนะครับก็คือ ขนุนนะครับของชอบของน้องเลยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับหน้านี้นะครับ ขนุนไม่มีนะครับคุณพ่อควานแม่ควานก็ ไม่ได้ไปซื้อมาให้นะครับ นี่ครับจะเดินไปไหนนะครับ น้องก็ท้องแก่แล้วนะครับเพราะว่าน้องก็ท้องได้สิบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องเอาใจน้องนะครับก็เหมือน ครอบครัวเรานะครับถ้าว่าได้ท้องก็ต้องเอาใจเขานะครับ ต้องดูแลเขานะครับอย่างดีที่สุดนะครับ นี่ครับมาถึงก็เล่นสปาแล้วนะครับ เล่นดินแล้วนะครับ จุดนี้ก็จุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ของน้องชอบนะครับคือว่า มีต้นสะเดานะครับ แล้วก็ลมก็ บรรยากาศก็ดีมากนะครับ อากาศก็เย็นนะครับ เป็นจุดที่น้องชอบนะครับชอบเล่นดินแล้วก็ ถูต้นสะเดานะครับน้องชอบ นะครับ เป็นจุดที่น้องชอบนะครับ ถ้าน้องชอบตรงไหนน้องจะไปตรงนั้นนะครับ นี่ครับ น้องจะเล่นแบบสบายใจสบายกายสบายตัวนะครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ากล้องสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณพ่อควานก็มาไลฟ์คนเดียวนะครับ ไม่มีมือสองนะครับ <laughs> มือสองก็ได้ไปตลาดนะครับไปซื้อกับข้าวนะครับเพราะว่าน้องก็ได้ตกงานโควิดรอบสามอยู่ที่พัทยาก็ สองปีแล้วนะครับ คุณพ่อแม่ควานก็ไปซื้อกับข้าวมาตุนไว้นะครับ โอ้ยที่น่าตึกถี โมจ๋า เอ๊ะ อาจ้าบึ้นกับพวกถอย ไปแล้วลูกเออ เดินไป เออ ไปแล้วครับถูแล้ว น้องจะไปไหนต่อนะครับในขณะนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับถูต้นไม้ เพราะว่า บรรยากาศต้นโยคานะครับมันจะเย็นนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ สบายตัวสบายกายสบายใจนะครับ น้องก็จะถูนะครับแล้วก็กินหญ้าไปเรื่อยนะครับ ของน้องนะครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่พื้นที่หญ้านะครับพื้นที่หญ้านะครับที่น้องลงนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยุงตามมาด้วยครับมียุงตามมาด้วยนะครับ ยุงเยอะมากนะครับเพราะว่าฝนตกใหม่ๆนะครับ ยังแอมลึกนะนี่ กินด้วยอากาศเย็นด้วยนะครับอากาศวันนี้เย็นนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับยุงเยอะนะครับ นี่ครับรับชมอากาศพัทยาในขณะนี้นะครับอากาศดีมากนะครับอยู่ที่สวนไทยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ครับรับชมนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ น้องจะทานผลไม้อย่างอร่อยอร่อยโอ้ผลไม้ น้องทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับขอโทษขอประทานอภัยคุณแม่นางฟ้าทุกทุกท่านพี่ๆนานานะครับ หรือว่าคุณพ่อเทวดาแล้วก็ผู้รับชม นะครับยังไงก็ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับคุณพ่อควานพูดอะไรผิดบางประการ นะครับก็ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ดูนมของน้องนะครับนมของน้องก็โตแล้วนะครับเพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วนะครับท้องได้สิบเจ็ดเดือนนะครับอีกไม่กี่วันก็สิบแปดเดือนแล้วนะครับ อายุของน้องก็สิบหกปีนะครับ น้องก็ตกงานโควิดรอบสามอยู่ที่พัทยาก็สองปีแล้วนะครับ ทั้งพ่อควานแม่ควานและก็น้องแตงโมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มารับชมช่องเล็กๆด้วยนะครับ ช่องพังน้องแตงโมนะครับทาง YouTube นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ น้องจะกินหญ้าแบบมีความสุขนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับมาติดตามช่องเล็กๆของน้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็คุณพ่อควานก็จะขอปิดไลฟ์นะครับ แค่นี้นะครับ อยากให้น้องได้เดินออกกำลังกายต่อไปนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มาติดตามช่องเล็กๆของน้องนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ